คอนดอตัวไทยแลนด์นะครับ มารีวิวในส่วนของตัว Mazda สอง นะครับ มาใส่ระบบกล้องรอบคันแล้วจอตรงรุ่นนะฮะอันนี้เป็นระบบ สาม ดี เลยนะฮะแบบนี้เลย นี่ฮะตบไฟเลี้ยวได้นะครับ จะตัดตามแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดผมเปิดประตูนะฮะจะเป็นระบบ แคนบัส ตรงรุ่นแบบนี้นะฮะประตูก็จะโชว์นะฮะ แล้วก็เราสามารถใช้ระบบเดิมของรถได้นะฮะ ซึ่งจะมี สอง ระบบเลยแบบนี้ นะครับ เข้าหน้า Home นะฮะสามารถใช้ระบบเดิมได้ครบเลย นะฮะแล้วออกตรงนี้ก็มาหน้าระบบ Android นะฮะสามารถใช้ในส่วนของ YouTube Google Map โหลดแอปเพิ่มเติมผ่าน Play Store ได้นะฮะสามารถดู YouTube ได้เลยแบบนี้นะฮะเนี่ยลื่นไหลมากครับเป็นแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตัวท็อปเลยแล้วก็สามารถใช้ในส่วนของแผนที่นำทางนะฮะ Google Map นะครับ ตั้งค่านะฮะตั้งเป็น Google Map ได้เลย นี่นะฮะ เนี่ยไว้วิ่งไป Google Map ได้เลยนะครับ แล้วแอปต่างๆ ลูกค้าก็สามารถโหลดเพิ่มเติมผ่านในส่วนของระบบ Play Store ได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะระบบ control พวงมาลัยนะฮะทุกอย่างใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ระบบเดิมอยู่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเสียงออกปกติทั้งหมดนะครับผมเนี่ยตรงตัวหมุนตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ นะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้นะครับผม ใครสนใจติดตั้งนะสามารถติดตั้งได้ที่ Android Auto Thailand ได้เลยครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ